พี่นาเปิดหนังสือหน้าไหนคะ
หนังสือในหน้าที่68ค่ะนะคะให้เราเนี่ยจดคำถามนะคะลงในใบงานแล้วเราก็ตอบลงไปข้างล่างนะคะคำตอบจะอยู่ในหนังสือนั่นเอง นะคะคำตอบจะอยู่ในหนังสือนั่นเอง ใครที่ลอกโจทย์เสร็จแล้วนะคะคำตอบเสร็จแล้วเนี่ยกดสัญลักษณ์มือให้คุณครู หลายคนตอบเสร็จแล้วเก่งมากๆใครที่ลอกโจทย์เสร็จแล้วใครที่ลอกโจทย์เสร็จแล้วกดสัญลักษณ์มือให้คุณครูเนาะ ในระหว่างที่เรารอเพื่อนเราก็สามารถตอบได้เลยโอเคเก่งมากค่ะลูกอ่ะถ้าเก่งแล้วเดี๋ยวคุณครูจะไปในข้อที่2เลยเนาะ ข้อที่2
ยังไม่เสร็จค่ะ
ถามว่า เอา ยังไม่เสร็จเหรอคะยังไม่เสร็จเอารอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ข้อที่1ก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะลูกเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่
คุณครูคะมีการบ้านไหมครับวันนี้
นี่แหละครับการบ้านเรากำลังทำอยู่ครับ วันนี้จะมีแบบฝึกถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราทำเสร็จภายในคาบเนี่ยแสดงว่าเราไม่มีการบ้านเนาะ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคไปข้อที่2นะคะ นักเรียนรอสักครู่นะคะลูกนักเรียนรอสักครู่นะเดี๋ยวรอสักครู่
หน้าที่เท่าไหร่คะ
หน้าที่68ค่ะคุณลูกเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวพี่นา สักครู่นะในระหว่างที่เรารอเพื่อนเราตอบก่อนเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
คุณครูคะขออนุญาตไปปัสสาวะค่ะ
เร็วๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปในข้อที่2แล้วเนาะ สักครู่นะคะลูก โอเค ข้อที่1เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคคุณครูไปข้อที่2นะ ข้อที่2ถามว่ารูปแบบการออกกำลังกายมีกี่รูปแบบอะไรบ้าง มีกี่รูปแบบคะ ตอบได้ไหมว่ามีกี่รูปแบบ
กี่รูปแบบ
กี่รูปแบบนะคะ
สี่รูปแบบ
สี่เลยเหรอ
สี่รูปแบบค่ะ
สี่เลยเหรอ สี่รูปแบบเพื่อนตอบแล้วนะคะ มีสี่รูปแบบแบบที่หนึ่งคือ
กล้ามเนื้อส่วนต่างๆค่ะ
การออก
การออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆแข็งแรงข้อที่สองคือการออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางนะคะข้อที่สามคือการออกกำลังกายเพื่อความคล่องแคล่วและข้อที่สี่ก็คือการออกกำลังกายเพื่อให้ปอดและหัวใจเราแข็งแรงนะคะคำตอบจะอยู่ในหน้าที่68 69และหน้าที่70นั่นเองใครที่ไม่ทันเนี่ยให้เราลอกโจทย์ไปก่อนเนาะเดี๋ยวคำตอบเดี๋ยวเราจะหาในเวลาต่อไป แต่ในระหว่างที่เรารอเพื่อนเนี่ยใครที่ลอกโจทย์เสร็จแล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามได้เลยข้อนี้คุณครูให้เวลาเยอะหน่อย5 นาที
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยเสร็จแล้วตอบได้เลยค่ะ ในระหว่างที่เรารอเพื่อนหลายคนยังไม่เสร็จ โอเคเก่งมากๆเลยขนมจีนอย่านอนอยู่ตอบเลยเดี๋ยวพอหมดคาบปั๊บเสร็จในคาบปั๊บเราก็สามารถที่จะส่งให้คุณครูได้เลยเนาะจะได้ไม่ต้องมีเวลาแม้จะได้ไม่ต้องมีงานค้างนั่นเอง นะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยส่งเกือบ เยอะอยู่แล้วแต่ว่า
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ เสร็จแล้วลอกโจทย์เสร็จแล้วเนี่ยในระหว่างที่เรารอเพื่อนเนี่ยเราสามารถตอบได้เลย ตอบเลยนะคะ มีกี่รูปแบบสี่รูปแบบ แบบที่หนึ่งแบบที่สองและแบบที่สามแบบที่สี่
ครูติดยังอะครับ
รอสักครู่ลูกรอเพื่อนก่อนครับ
มันมีกี่ข้ออะครู
มีกี่ข้อนะเมื่อกี้รวมกันแล้ว
13 ข้อ
<laughs>
ค่ะ 3 ข้อค่ะ 4 ข้อค่ะ
ใช่หรือเปล่า เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนขอมาสี่ข้อเพื่อนขอมาห้าข้อเพื่อนขอมาหนึ่งข้อครูพี่นางเอามารวมกันทั้งหมดเลยแบบใจดีไม่ต้องเลือกใครไม่ต้องลำเอียงเนาะเอาของทุกคนเนี่ยมารวม
4 ข้อ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เพื่อนบอกว่า5 ข้อ4 ข้อ1 ข้อครูพี่นาเอามารวมกันหมดเลยเมื่อกี้ไปแก้มาแล้ว ได้กี่ข้อเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเอาว่าจะได้กี่สิบข้อ <laughs> ขนมจีนอยากได้กี่ข้อนะ คิดให้ดีนะคิดให้ดีนะ
อยากได้13ข้อ
อยากได้13 ข้อ13 ข้อใช่ไหมก็13 ข้ออ่ะข้อที่2เราจดเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จ
ยังครับ
ยังไม่เสร็จค่ะ
เร็วๆค่ะลูกอ่านเร็วๆเหลือเวลาอีก3 นาทีเดี๋ยวคุณครูรออีก3 นาที ลอกโจทย์ ไม่ต้องรีบคุณครูรอค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเครอสักครู่ลูก ในระหว่างที่เรารอเพื่อนเราสามารถที่จะตอบได้เลยลูกข้อนี้ตอบเป็นข้อๆเลยนะเราบอกด้วยว่ามีกี่แบบ แบบที่1แบบที่2แบบที่3แบบที่4ใครที่ไม่พอกระดาษ A4 หรือกระดาษใบงานหรือสมุดเนี่ยเราก็ทำเป็นหน้าที่2เลยนะหรือใครที่ทำใบงานเนี่ยให้พลิกเป็นหน้าหลัง ใช้กระดาษแผ่นเดียวแต่เราพลิกเป็นหน้าหลังประหยัดกระดาษก่อนไม่พอหน้าหลังแล้วเราค่อยไปแผ่นอื่นเนาะ เป็นการประหยัดกระดาษ เราใช้หน้าหลังด้วย แต่พอเวลาถ่ายให้คุณครูเนี่ยเราถ่ายทั้งสองหน้าทำกี่หน้าเราก็ถ่ายตามจำนวนหน้าที่เราทำเนาะไม่ใช่ทำหน้าเดียว ไม่ได้ถ่ายหน้าเดียว เสร็จแล้วคุณครูไปข้อที่3นะ โอเคโอเค
ยังไม่เสร็จครับคุณครู
โอเคโอเคครับมีเพื่อนยังไม่เสร็จอยู่ครับเร็วๆครับเหลือเวลาอีก2 นาที พอมี2 นาทีเนี่ยคุณครูไม่รอแล้วนะให้เรามาดูคลิปย้อนหลังเดี๋ยวคุณครูค่อยย้อนหลังท้ายคาบ เหลือเวลาอีก2 นาที2 นาที 14:30 น.คุณครูจะไปในข้อที่3ให้เราลอกโจทย์ก่อนให้เราลอกโจทย์ก่อนถ้าเกิดว่าใครไม่ทันจริงๆ โอ้มีความตั้งใจมากเลย
เสร็จแล้วครับ
โอเคเสร็จแล้วคุณครูไปข้อที่3นะคะ ข้อที่3คุณครูถามว่าการวิ่งในระยะสั้นเป็นการออกกำลังกายรูปแบบใดคำตอบก็จะอยู่ในรูปแบบทั้ง4รูปแบบที่เราตอบเมื่อกี้อะลูกว่าการวิ่งในระยะสั้นเนี่ยเป็นการวิ่งอยู่ในเป็นการออกกำลังกายอยู่ในรูปแบบใดคำตอบก็จะอยู่ในข้อที่เราตอบในข้อที่2เมื่อกี้ เราก็ไปหาดูว่าการวิ่งในระยะสั้นเนี่ยคำตอบจะอยู่ในหน้าที่69คำตอบจะอยู่ในหน้าที่69การวิ่งในระยะสั้นเนี่ยเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบใดไหนใครตอบคุณครูได้บ้างใครเจอคำตอบแล้ว
ให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไว
เก่งมากๆเลย ก็คือการออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะคะการวิ่งในระยะสั้นคือเป็นการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายในรูปแบบเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะคะเก่งมากเลยเร็วด้วยโอ้
ครูพี่นายหนูอยากรู้ว่ากี่ข้อ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเราได้รู้นั่นแหละว่าคุณครูจะให้เราทำกี่ข้อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้กี่ข้อ13ข้อเหมือนที่ขนมจีนอยากได้หรือเปล่า เรามาลุ้นกันนะคะว่าเราได้กี่ข้อวันนี้
ขออนุญาตไปปัสสาวะครับ
ครับ เพื่อนเฉลยแล้วนะเมื่อกี้ว่าการวิ่งในระยะสั้นเป็นการออกกำลังกายรูปแบบใดเพื่อนเฉลยแล้วว่าเป็นการออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะคะ ใครที่ลอกโจทย์เสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะตอบข้างล่างได้เลย
ขออนุญาตไปปัสสาวะค่ะ
และ เร็วๆนะคะเดี๋ยวจะไปข้อต่อไปแล้วเนาะคุณครูพี่นาขออนุญาตดูผลงานที่เราส่งที่ผ่านมานะคะบางคนทำได้ดีมากเลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ บางคนทำลายมือสวยบางคนทำนะคะ พอเขียนโจทย์ข้อที่1ข้างล่างก็เขียนตอบตนั่นเอง บางคนเนี่ยลายมือดีเยี่ยมเลยคุณครูชอบมากๆเลยนะคะทำงานเรียบร้อย ลายมือสวยมากๆนะคะหัดทำเองนะคะเรียนรู้เป็นการเขียนวันที่ด้วยนะคะว่าเราเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
ว่าเราจะได้รู้ว่าใบงานชิ้นนี้เนี่ยเราทำวันที่เท่าไหร่เนาะ บางคนว่างเราสามารถตกแต่งได้ด้วยโอ้ลายมือสวยนะคะห้องนี้เนี่ยป.2 เราเนี่ยลายมือสวยหลายๆคนเลยทำงานเรียบร้อย ให้เรียบร้อยแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ แต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่ได้ส่งให้คุณครูนะคะคุณลูกค่ะส่งให้ด้วยนะคะ เสร็จหรือยังในข้อที่3เราจะไปในข้อที่4เรามารอรุ้นกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้กี่ข้อ ถ้าเกิดว่าใครเปิดกล้องเยอะๆให้คุณครูเนี่ยคุณครูก็อาจจะลดน้อยลงนะใครที่ยิ้มให้คุณครูบ่อยๆเนี่ยคุณครูอาจจะ ใจอ่อนลดให้เราก็ได้ ดอทยิ้มหน่อยเร็ว อุ้ยยิ้มหล่อเชียว คนอื่นยิ้มบ้างสิ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เสร็จแล้ว
โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยิ้มให้กันทุกวันยิ้มบ่อยๆ อุ้ยดอทยิ้มหล่อเลยอ่ะ คุณวินาเนี่ยใจอ่อนตรงนี้เลยน่าจะลดให้นะจาก13ข้อเหลือกี่ข้อดีนะ ถ้าดอทเนี่ยยิ้มบ่อยๆคุณครูอาจจะลดทีละหนึ่งข้อนี้ทีละหนึ่งข้อ
ห้าค่ะ หนึ่งข้อ
อะไรนะกาฟิลอยากได้5ข้อรวมกับขนมจีนเนี่ยเป็น18ข้อเลยนะขนมจีนอยากได้13 ข้อ
ไม่เอาไม่เอา
เมื่อกี้กาฟิลบอกอยากได้5ข้อ
เอาสี่ข้อ
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมคะข้อที่3เดี๋ยวคุณครูจะไปในข้อที่
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
คุณครูไปในข้อที่4นะคะข้อที่4คุณครูถามว่า จงยกตัวอย่างนะคะประโยชน์ของการออกกำลังกายมา2ข้อ2ข้อเท่านั้นเองนะคะประโยชน์ของการออกกำลังกายมา2ข้อ ประโยชน์ของการออกกำลังกายให้เรายกตัวอย่างมาแค่2ข้อนะคะจะอยู่คำตอบจะอยู่ในหน้าที่71ค่ะ เดี๋ยวหรือยัง71
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เสร็จหรือยังใครยังไม่เสร็จจะไปข้อต่อไปแล้วนะ
ยังค่ะ
ยังครับ
โอเค เลือกคำตอบในหน้าที่71นะคะลูกเลือกมาแค่2ข้อเนาะ ข้อนี้เนี่ยคุณครูให้เราเลือกแค่2ข้อ หน้าที่71ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคดีเยี่ยมครับรอเพื่อนด้วย ในระหว่างที่เรารอเพื่อนเนี่ยเราสามารถที่จะตอบได้เลยนะคะจดสถานเสร็จแล้วในระหว่างที่เรารอเพื่อนเราก็สามารถที่จะตอบได้เนาะ
เสร็จแล้วครับ
ครับรอเพื่อนสักครู่ลูก
เสร็จแล้วค่ะ
นะคะ เสร็จแล้วคุณครูไปในข้อต่อไปเลยนะคะใครยังไม่เสร็จเอ่ยในข้อนี้
โอ้ ผมยังไม่เสร็จเลยครับครู
โอเค โอเคโอเครอสักครู่ลูกเดี๋ยวพี่นารอครับ ใครที่ลอกโจทย์เสร็จแล้วในระหว่างที่เรารอเพื่อนนะคะให้เราตอบได้เลยคำตอบจะอยู่ในหน้าที่71หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวหลังท้ายคาบเนี่ยออกจากห้องปั๊บถ่ายส่งให้คุณครูเลยเนื่องจากว่าเราทำเสร็จไปพร้อมๆกันนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เสร็จเนี่ยก็ทำต่อได้เลยนะคะคุณครูอนุโลมให้เราเนี่ยส่งภายในวันนี้ส่งตอนค่ำวันนี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่ ติดภารกิจ
ครูครับ คุณครูครับผม ทำ
เสร็จแล้วค่ะ
ผม ผมส่งตอนค่ำได้ไหมอะครู
ได้ครับ
หนูส่งตอนค่ำนะคะ ให้พ่อส่งให้
ได้จ้ะแต่เราต้องทำให้เสร็จเลยนะ ใครที่คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานแล้วเราส่งยังไม่ถูกเนี่ยก็ ทำให้เสร็จตอนนี้เลยนะคะพ่อแม่กลับมาเนี่ยจะได้ภูมิใจเนาะ
ครูทำเสร็จแล้วออกได้เลยใช่ไหมคะ
ว่าเราเนี่ย ยังจ้ายังมีอีกค่ะใจร้อนจังเลยคุณครูรอเพื่อนอยู่เสร็จหรือยังข้อนี้ คุณครูไปในข้อต่อไปเลยนะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคไปในข้อต่อไปข้อที่
ยังไม่เสร็จเลยครับยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวคุณครูค่อยย้อนกลับไปนะข้อที่5นะคะให้เราเนี่ยยกตัวอย่างกายบริหารที่นักเรียนรู้จักมา3ข้อ กายบริหารมีท่าอะไรบ้างนะคะให้เราเนี่ยยกตัวอย่างมา3ข้อ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าท่ากายบริหารเนี่ยมีอะไรบ้างให้เราไปดูหน้าที่72 73นะคะ74 75เลยว่าเราจะเลือกมา3ข้อเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเรารู้จักนอกเหนือจากในหนังสือเนี่ยสามารถเขียนได้เลย น้องออมจดข้อ5ก่อนลูกเดี๋ยวคุณครูพินาจะย้อนกลับไปในข้อ4ใครจดเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอเครอสักครู่ลูก ถ้าเกิดว่าใครคิดไม่ออกให้เราดูในหนังสือได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้จักว่าการบริหารเนี่ยการบริหารร่างกายที่นักเรียนรู้จักเนี่ยนอกเหนือจากในหนังสือแล้วเรารู้จักอีกเนี่ยเราก็สามารถเอาจากข้างนอกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจดคำถาม
อนุญาตดื่มน้ำค่ะ
โอเควันนี้นะคะมีทั้งหมด5ข้อผลลัพธ์ออกมาแล้ววันนี้ได้นะคะ5ข้อนะคะลูกใครที่จดคำถามเสร็จแล้วทั้ง5ข้อนะคะสามารถที่จะออกไปหาคำตอบได้เลยนะคะหาคำตอบเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมส่งให้คุณครูเลยนะคะ ใครที่จดคำถามทั้ง5ข้อเสร็จแล้วสามารถที่จะออกไปหาคำตอบได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะคุณครูพี่นา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครูพี่นา ขอบคุณครับคุณครูพี่นาครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครไม่ทันข้อไหนเนี่ยให้อยู่
คุณครูพี่นา
ครับลูกใครที่ไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวให้อยู่ก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะย้อนกลับไปให้ใครไม่ทันข้อไหน
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับออกไปหาคำตอบได้เลยครับนะคะแล้วก็ ส่งภายในวันนี้เลยนะคะส่งตอนค่ำก็ได้รอคุณพ่อคุณแม่กลับมาเนาะ ใครที่หาคำตอบทั้งใครที่เขียนคำตอบทั้ง5ข้อเสร็จแล้วเนี่ยสามารถออกไปหาคำตอบได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ทันนะคะสามารถอยู่กับคุณครูเดี๋ยวคุณครูจะย้อนกลับไปให้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
คุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครู